ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่สองธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีนะคะ ไปกับความฝันของพ่อน้องแจ๊ดนะคะและก็น้องแจ๊ดนะคะ ก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะก็ ที่ฝันแม่นนะคะพ่อน้องเจ็ดไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ งวดนี้ก็เข้าสองตัวนะคะ เพราะว่าพ่อน้องเจ็ดฝันได้เก้าเก้าหนึ่งนะคะ ตัวเลขสองตัวบนก็ออกเก้าหนึ่งเต็มๆนะคะ ถ้าใครได้ซื้อนะคะก็คงจะโชคดีไปกับความฝันน้องเจ็ดแล้วก็พ่อน้องเจ็ดนะคะ และก็ความฝันของแม่น้องเจ็ดก็เข้านะคะเข้าสองตัวล่างนะคะ เพราะว่า คลิปก่อนนะคะที่แอดนำเสนอนะคะ แม่น้องเจ็ดฝันว่า เห็นคนไปเกี่ยวข้าวนะคะสองคนนะคะ แม่น้องเจ็ดก็เลยตีเป็นตัวเลขให้นะคะก็ก็จะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ ก็เข้าที่เก้าเจ็ดนะคะสองตัวล่างเต็มๆนะคะ ถ้าไม่เชื่อนะคะก็ย้อนดูคลิปได้นะคะ ก็ถือว่าในงวดนี้นะคะความฝันเข้าบนเข้าล่างนะคะอาจจะไม่ได้แตกสามตัวนะคะแต่ว่าแตกบนแตกล่างสองตัวนะคะก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะแม่นจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยมาหาพ่อน้องแจ๊ดอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่า เอฟ ซี ที่โชคดีนะคะอยากจะแบ่งปันน้ำใจให้กับ <coughs> พ่อน้องแจ๊ดนะคะแล้วก็น้องแจ๊ดค่าขนมน้องแจ๊ดนะคะ วันนี้ก็จะมาถามหมายเลขบัญชีของพ่อน้องเจ็ดให้นะคะ นี่นะคะก็เลยมาถ่ายภาพบริเวณรอบๆบ้านนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะยัง ดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะบริเวณรอบๆบ้านของพ่อน้องเจ็ดนะคะนี่นะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้มาไม่เจอใครอยู่บ้านนะคะสงสัยน้องเจ็ดน่าจะอยู่ที่บ้านของคุณย่านะคะ นี่ค่ะ ไอพ่อน้องเจ็ดก็ไม่อยู่นะคะไม่รู้ไปไหนนะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ แอดก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ตอนนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะที่โอนมาให้ค่าขนมน้องแจ๊ดนะคะก็เข้าบัญชีแอดนะคะมีอยู่เจ็ดร้อยบาทนะคะอีกท่านหนึ่งห้าร้อยบาทนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งสองร้อยบาทนะคะก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะเอ๊ะเดี๋ยวเราค่อยไปตามหาน้องเจ็ดแล้วก็พ่อน้องเจ็ดกันเลยนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ตามตัวเจอแล้วนะคะคุณพี่ฝันแม่นนะคะพ่อของน้องเจ็ดนะคะเพราะว่าก็มาอยู่ที่บ้านของคุณย่านะคะนี่นะคะบริเวณบ้านของคุณย่านะคะ เจอตัวแล้วค่ะคนที่ให้ตัวเลขถูกนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่กันนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะโอ้มาอยู่ที่บ้านของคุณย่าเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะก็สำหรับงวดที่ผ่านมา เอฟ ซี ก็คงจะถูกกันเยอะค่ะ
ครับผมน่าน่าจะน่าจะถูกกันเยอะนะครับ
โอ้ยโอ้ย ขนลุกเลยคุณย่าโอ้ยทำไมรู้สึกขนลุกเนาะ โอ้ยแม่นจริง
អញថានុមួយនាក់អញបាន พูด
อ๋อค่ะก็งวดที่ผ่านมาคุณพี่ให้ในโค้งสุดท้ายวันหวยออกเนาะ
เออครับผม
เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
เข้าเก้าหนึ่งเต็มเต็มเนาะ
ครับผม
ถึงจะไม่เข้าสามตัวแต่ก็เข้าสองตัวเนาะพี่เนาะ
ครับผมก็
ค่ะก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ตัดเล่นก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของคุณพี่ค่ะ โอ้ยแม่นมากค่ะสุดยอดมากค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็เลยให้แอด มาตามให้อีกค่ะแล้วก็ หลายต่อหลายท่านที่โชคดีแล้วก็ขอหมายเลขบัญชีของคุณพี่เนาะ
ครับผม
เขาว่าขอหมายเลขบัญชีน้องเจษน้องเจษคงจะไม่มีเนาะ
ยังไม่มีครับ
น้องเจษไม่มีหมายเลขบัญชีนะคะแต่ว่าเอาของคุณพ่อเนาะ
ครับผม
เพราะว่าคุณพ่อกับน้องเจษก็คนเดียวกันนะคะ วันนี้แอดก็เลยมา ถามเลขบัญชีให้ค่ะคุณพี่เนาะ ค่ะก็สำหรับเมื่อคืนค่ะก็มี เอฟ ซี สองท่านค่ะ โอนผ่านบัญชีแอดค่ะ เอกท่านหนึ่งห้าร้อยบาทอีกท่านหนึ่งสองร้อยบาทค่ะ ก็แอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะที่มีน้ำใจแบ่งปันคุณพี่นะคะ เนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวแอดจะมอบเงินให้ก่อนเนาะเพราะว่าเขาเขาบอกว่าโอนเงินค่าขนมให้น้องแจ๊ดค่ะ ค่ะอ่ะคุณพี่มอบเงินให้คุณพี่ค่ะนี่นะคะเจ็ดร้อยบาทเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ แบ่งปันน้ำใจให้เนาะเพราะว่า เอฟ ซี เขา เอฟ ซี ทุกคนเขาโชคดีเขาใจดีแล้วก็อยากจะแบ่งปันน้ำใจเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้พี่ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ผมอยากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าที่มีรางวัลที่ได้รางวัลจาก
แม่ไข่เต้าโสดนะ แม่แม่ไข่นะเต้าน้อง
ที่น้องเกดทำให้นะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้ตัวเดียวกันเหมือนคุณพี่เนาะ
แม่ไข่นะเต้าน้อง
ครับถึงจะถึงจะเป็นสองตัวท้ายก็จริงแต่แล้วก็ยินดีด้วยที่คนมีโชคนะ
อ๋อ ค่ะแต่ก็เข้าเนาะ
เข้า
โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยเนาะคุณพี่โอ้ยถ้ามาสามตัวนะพี่รวยกันเละเลยค่ะ
ครับ ถ้ามาสามตัวที่ผมพูดนะโอ้ย
โอ้ยเนาะแล้วก็คุณพี่โชคดีไหมคะ
ผมได้ร้อยหนึ่งครับ ก็งานเทศกาลคือ
ค่ะก็น่าเสียดายเนาะ
ครับผม
คุณพี่ก็ไม่ได้ตัดเล่นใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้ตัดเล่นหรอก
โอ้ยทำไมไม่ตัดเนาะคุณพี่
ผมว่าใครอยากได้ก็เอาไปผมผมพูดคำนี้เลยว่าเพราะผมเล่นวันนี้ผมซื้อหมดไป
อ๋อ
พันสองร้อยคือเก้าเก้าหนึ่ง
อ๋อซื้อเก้าเก้าหนึ่งหมดไปพันสองร้อย
ครับ ครับผม
ไม่ได้ตัดก็เลยไม่โชคดีเนาะ
ไม่ไม่โชคดีเลย
แต่แต่ก็ยังดีที่มี เอฟ ซี โชคดีเนาะ
ครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ก็คงใครที่ตัดเล่นก็คงจะโชคดีไปกับคุณพี่ฝันแม่นเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็น้องเจษก็ให้ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ก็ เอฟ ซี ก็ขอหมายเลขบัญชีด้วยค่ะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลขบัญชี
นี่ครับหามาเลขบัญชีแบบนี้
จ้าจ้าหยิบมาโชว์เลยจ้ะ
นี่ครับ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับหมายเลขบัญชีของ พ่อน้องเจษนะคะเพราะว่าน้องเจษยังไม่มีหมายเลขบัญชีนะคะ นี่นะคะสำหรับ เอฟ ซี นะนะคะที่โชคดีและก็อยากจะแบ่งปันน้ำใจให้ พ่อน้องเจษนะคะแล้วก็น้องเจษนะคะก็ธนาคารธกสนะคะหมายเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ชื่อบัญชีนายยอดพิจิตรสมยิ่งนะคะนายยอดพิจิตรสมยิ่งนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะแบ่งปันน้ำใจนะคะก็สามารถโอนผ่านบัญชีของพ่อน้องเจษโดยตรงได้นะคะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยนะคะตามนี้ได้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็เป็นคนใจดีนะคะแบ่งปันตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ได้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะในงวดนี้นะคะ
หาบ้าน
ค่ะตามนี้ได้เลยนะคะ ค่ะค่ะเอาลงได้เลย ค่ะก็คนที่หมู่บ้านก็ถูกกันเยอะเนาะ
โอ้
คือมีคนไปถามตัวเลขจากคุณพี่ใช่ไหมคะ
จาก หลายคนครับเป็นเป็น ห้าหกคนเลย
โอ้คือหลัง
หลังจากที่
หลังที่แอดไปถ่ายทำเสร็จ
แอดไปถ่ายทำนะ
อ๋อทีนี้ก็มีคนเข้าไปหาเนาะ
เขาเข้าไปหา
แล้วก็ถามตัวเลข
ถามตัวเลข
คุณพี่ก็บอกตัวไหนเนาะ
คือเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่งอ๋อ
แต่เขาจะไปแยกเอาเองของเขา
ให้เขาตัดเล่นเอาเองเนาะโอ้น่าจะถูกกันทุกคนเนาะ
ถูกกันทุกคนเลย
โอ้ยถูกกันทั้งหมู่บ้านก็ว่าได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าหลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยตัวเลขจากคุณพี่เนาะ
ครับ
โอ้ยฝันแม่นจริงๆเลยเนาะพี่เนาะค่ะ ก็ตัวแอดเองก็โชคดีถูกห้าสิบบาทแต่เป็นเลขอั้นติดลบ <laughs> ติดลบเจ้าค่ะไม่ได้ตังค์ใช้เลยค่ะคุณพี่
<laughs>
<laughs> ถูกแต่ไม่ได้ตังค์ใช้ค่ะ <laughs> ติดลบเขาอีกค่ะแต่ก็ยังดีเนาะ
ครับ ครับ
พอได้ปลดหนี้นิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ ก็น้องเจ็ดไปไหนแล้วเนาะ
เจ๊น่าจะไปเล่นเห็นว่าเห็นจักรยานเขาไป เอ๊ะเข้าค่ายอะไรที่
อ๋อ
เอ๊ะหน่อย
ปั่นจักรยานเล่นเหมือนเดิมเนาะ
เออปั่นจักรยานเล่น
คือน้องเจ็ดก็จะมานอนกับคุณย่าเนาะพักหลังๆเนาะ
ครับผมครับ
เพราะว่าคุณแม่ไม่อยู่เนาะ
ครับ
คุณแม่กลับบ้านเกิด <laughs> คุณแม่กลับบ้านเกิดเนาะ
แต่มันเอาหน้าก็ว่ามันเลยอยู่เนาะ
อ๋อก็เลยมานอนกับคุณย่านะคะนี่นะคะบ้านของคุณย่านะคะ
นายสวยหวานมันดม
อ๋อ ได้ข่าวว่าคุณย่าโชคดีด้วยใช่ไหมคะคุณย่า
ครับผม
ไหนคุณย่าถูกตัวไหนคะคุณย่านี่นะคะแม่ของพ่อน้องเจ็ดนะคะคุณย่าได้ข่าวว่าโชคดีใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณดม
เออโชคดีฮะ
โชคดีเราประมาณดม
ใหญ่แสนบ้านประมาณ
เราไม่รวย
เราไม่รวย
ดม
โอ้คุณคุณย่าตัดเก้าหนึ่งเนาะ โอ
ตัดขึ้น้ถ่ายใช่นึงเอ๊ะแต่มันตัดอ่ะ
ถ้าใหญ่แสนบ้านประมาณดม
โอ้ยดีใจด้วยค่ะคุณย่าเนาะ
เออ มาตัดกับบ้านพี่รวยนึงแกไอ้เกียดักเฮ้ยนะดักแต่บน
โอ้ยคุณ อ๋อซื้อแต่บนแต่ก็ยังดีที่ซื้อติดล่างไว้ร้อยหนึ่ง
อืม อืม
อ๋อยินดีด้วยค่ะคุณย่าเนาะ โอ้ยเพราะว่างวดที่ผ่านมาคือเออพ่อน้องเจ็ดเขามาบอกแต่ว่าไม่ได้ซื้อเนาะ
อะไรซื้อ
ไอ้งวดที่ออกเก้าเก้าศูนย์
ไหน
อ๋อมาบอกแต่ไม่ซื้อ
ยายช่วยแต่บ้านมันดม
แต่งวดนี้มาบอกก็เลยซื้อนะคุณย่าเนาะ
เศษอ้อยติ้งในวันติ้งได้
อ๋องวดนี้เขาเขียนให้เนาะ อ๋อค่ะค่ะ
ยายแสนบ้านประมาณดมไหมยายแสน
ก็ ก็เชื่อว่าคงถูกโอ้ยรถกระเทียมเนาะ
เออนะฮะยายแสน
<laughs> รถกระเทียมค่ะไอ้ขับผ่านเมื่อกี้เองผ่านมาอีกแล้ว โอ้อันนี้ขายอะไรบ่ ค่ะก็ แอดก็แสดงความดีใจด้วยนะคะคุณย่าเนาะ
อืม
ค่ะงวดนี้ตามต่อเนาะ
ยายแสนบ้าน
น้องเจ็ดเขาก็จะมานอนกับคุณย่าใช่ไหมคะ อ๋อค่ะค่ะคุณย่า
ไม่มาอยู่
ค่ะ
ใหญ่กันใหญ่กันนนตัวเองใหญ่ตัวเอง
อ๋อยายก็ย่าก็นอนคนเดียวเนาะแต่ว่าน้องเจ็ดก็มานอนเป็นเพื่อนเนาะ ค่ะค่ะ
บางที
สำหรับ ฝันต่องวดฝันดีหรือยังคะคุณพี่
ยังเลยครับ
อ๋อค่ะ
ยังรอดูว่าถ้ามีในในความฝันของผมน่าจะตรงกับวันพระก่อนนะ
อ๋อคือส่วนมากจะฝันในวันพระใช่ไหมคะ
ฝันอยู่ใน วันพระครับ
อ๋อค่ะค่ะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่รอคอยตัวเลขความฝันของคุณพี่ฝันแม่นนะคะส่วนมากคุณพี่ก็จะฝันวันพระนะคะเดี๋ยวถ้าได้เลขยังไงเดี๋ยวแอดก็จะมาตามติดตัวเลขความฝันของคุณพี่ให้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่โชคดีแล้วก็มีน้ำใจแบ่งปันคุณพี่ฝันแม่นนะคะ ก็ขอให้งวดนี้โชคดีไปกับคุณพี่อีกนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณพี่อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนติดตามละอองใน channel
ค่ะ
ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะแบ่งปันอีกเนาะ
เพื่อแบ่งปันอีกครับผม
ค่ะ
เพราะในพื้นที่ตรงนั้นอาจจะมีความฝันแม่นๆมาอีกครับ
สงสัยเอเจ้าที่แรงเนาะก็เลย
เจ้าที่แรง
<laughs> มาเข้าฝันบอกตัวเลขเนาะ
เจ้าที่แรง ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะ ขอบคุณพี่มากค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ